สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมนะครับ Pro_K คนดีคนเดิมนะครับโบกมือหนึ่งทีนะครับวันนี้นะฮะเราจะมาอยู่กันที่ Dragon Nest นะครับ Classic นะครับฉบับเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นเองนะครับโดยก็จะมีทางด้าน ประเทศไทยนะครับที่เข้าร่วมด้วยนะฮะโดยก็จะมีหลายชาติเลยนะครับก็จะมีจีนด้วยนะครับก็จะเป็นฉบับที่ คนเล่นแบบเยอะแยะแน่นอนนะฮะโดยหลักๆนะครับตัว ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นเลเวลที่ 32 นะครับก็จะเปิดเล่นให้อยู่ทั้งหมด 4 อาชีพนะครับก็จะมีทางด้าน Warrior นะครับ Cleric นะครับ Sorcerer นะครับแล้วก็จะมีทางด้าน Archer ให้เลือกเล่นนะครับโดยหลักๆนะครับจะพามาแนะนำตัว ข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับการที่จะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโดยหลักๆนะฮะที่จะเพิ่มเข้ามาจากเซิร์ฟคลาสสิกปกติทั่วไปนะฮะจะมีทางด้าน Beginner Guide นะครับที่ให้มีการร่วมทำนะครับก็จะได้ของนิดหน่อยนะครับก็จะมี เนี่ยนะฮะเคลียร์ quest จนถึงสุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่เลเวล 32 นะครับซึ่งของรางวัล Achievement ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านยานะครับเงินนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านเป๋าอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมาช่วยเรื่องการฟาร์มการ เก็บเลเวลอะไรได้นิดหน่อยนะครับเพราะเราอาจจะต้องใช้เงินในการทำของตีของไปสักเล็กน้อยนะครับโดยหลักๆนะครับ NPC ที่ผมจะพามารู้จัก เลยนะฮะก็จะชื่อว่า NPC ตัวชื่อว่าแพนเนียนะครับตัวนี้นะมันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่ว่ามันจะไว้แลกของนั่นเองนะฮะโดยจะมีหัวข้อเนี่ยก็จะมีพวก Special Shop นะครับก็จะมีอันนี้ก็จะมาจากพวกกล่องกาชานะฮะ มีพวก Pandora Point นะครับที่เอาไว้แลกพวกของต่างๆนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกล็อกอินรายวันด้วยนะครับอย่างตัว Costume Exchange Shop ตัวนี้นะฮะก็จะมีนะครับเมื่อเราเก็บล็อกอินรายวันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตานะฮะก็จะมีให้แลกชุดแคสนะครับแล้วก็จะมีตัวของ โคโรล่านะฮะตัวนี้นะครับมันจะเอาไว้สุ่มตัว costume นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูระบบอีกทีนะแล้วก็จะมีทางด้านปีกนะครับซึ่งไม่รู้ว่าตัว Open Beta เนี่ยจะมีให้หรือเปล่านะครับผม แล้วก็จะมีลืมไปจะมีหนึ่งหัวข้อก็จะเป็นหัวข้อทางด้านกาชาปองนะครับก็จะมีทางด้าน ตัว Exchange คูปองนะครับที่สามารถเอามาแลกชุดแคสได้นั่นเองนะฮะ หรือจะอีกหนึ่งหัวข้อนะครับก็จะเป็นทางด้าน Monthly Pass นะครับก็อาจจะเห็นแล้วนะครับเขาว่า Monthly Pass เนี่ยก็คงอาจจะมีตัวทางด้าน Battle Pass ที่เป็นเดือนมานั่นเองนะครับที่จะให้ทุกคนเนี่ยมาเติมนะครับก็จะมีหลักๆเนี่ยก็จะมีนะครับพวกประดับฟ้านะฮะมีกล่องแพนโดล่านะฮะแล้วก็จะมี ที่น่าสนใจเลยนะครับก็จะเป็นบัตรตัว ตัว Renest หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะเป็นตัว ลงดันต่างๆนะครับซึ่ง Monthly Pass ตัวนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลนะฮะว่าจะมาในเวอร์ชัน Battle Pass หรือว่าจะมาในตัวของ Login รายวันหรืออาจจะมาในกิจกรรมนะครับก็ต้องรอชมกันต่อไปนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็จะมีทางด้านระบบใหม่นั่นเองนะฮะระบบสุ่ม costume ครับ ก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ costume กระชับป่องตัวนี้นะครับจะสังเกตได้นะฮะว่ามันจะใช้ตัวของโคโรล่าในการ สุ่มนั่นเองนะฮะซึ่งโคโรล่าก็เกิดจากที่เราซื้อตัวเมื่อกี้นะครับนี่ตัวร้านเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นจากที่ได้จากการหาในเกมนะฮะอีกอันหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นทางด้าน Cash Shop นะครับผมก็จะสุ่มได้อาทิตย์ละ10 ครั้งนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเอามา support เรื่อง costume ได้ดีมากเลยนะครับก็จะมีเรื่องระบบทางด้าน การสุ่มด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับตอนนี้ก็จะมีทางด้านระบบอีเวนต์นะฮะระบบอีเวนต์ก็จะมี login รายวันนะฮะก็จะมีเนี่ย login รายวันตัวเนี้ยเนี่ยนะครับตัว Achievement ตัวเนี้ยนะครับก็จะได้แล้วก็เนี่ยก็จะมีแจกมาให้จาก login รายวันด้วยเนาะแล้วก็มีทางด้าน ออนไลน์ครบเวลานะฮะก็จะได้ของเหมือนกันนะครับมีทางด้าน Daily Tasks มาด้วยนะครับอันนี้ก็ ไปทำกันด้วยมี Weekly ด้วยก็ได้ของอยู่นะ นะฮะเมื่อกี้เราได้มา1ใบนะครับเดี๋ยวจะพามาสุ่มให้ดูนะฮะ ก็แลกมาเลย1ใบนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบวิธีการสุ่ม costume นะฮะ เราเลือกส่วนได้นะครับว่าเราอยากได้อะไรผมอยากได้เป็นอาวุธอาวุธก็สวยนะครับมันจะเป็นพวกคาถาเราก็กด purchase ไปได้เลยนะครับมันก็จะสุ่มเป็นแบบนี้เลยนะ นะอย่างเงี้ยนะครับก็ได้คาถามา เป็นคาถา costume นะครับประมาณนี้เลยนะ ถัดมานะครับหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าเก็บเลเวลยังไงนะฮะ จะเก็บด้วยวิธีไหนนะครับซึ่งผมแนะนำว่าหลักๆเลยให้ไปเดินตาม quest เหลืองนะครับนี่ก็คือ quest ที่จะขึ้น หรือกดตัว U ก็ได้นะฮะเป็น main quest นะครับให้เดินตาม main quest ไปเรื่อยๆนะครับจนถึง quest สุดท้ายของ patch นี้เลยนะครับเพราะว่าตัว quest เหลืองเนี่ยมันจะเอาไปเปิดพวกดันต่างๆได้เมืองต่างๆได้นะครับผมแนะนำว่าควรทำเป็นอย่างยิ่งเนาะ ซึ่ง
If you have something to say,
ระหว่างทางนะ ครับในการที่
say it quickly.
จะทำอะไรต่างๆนะฮะก็จะมีทางด้าน quest เหลืองนี่แหละนะที่เป็นช่วยแบบ เป็น navigation ให้เราว่าเราควรจะต้องไปตรงไหนนะครับซึ่งมาถึงนะฮะคนที่เล่นใหม่ทุกคนหรือว่าคนที่มาเล่นนะครับจะต้องผ่านตัวของ การฝึกก่อนนะครับซึ่งการฝึกนะครับก็จะเป็นการฝึก simulation ง่ายๆนะฮะสำหรับการใช้ในการเล่น Dragon Nest นะครับซึ่งบางคนอาจจะงงว่าผ่านยังไงนะครับอันนี้ก็แค่กด WASD นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการหมุน cursor เมาส์นะฮะก็ เดินตาม cursor ได้เลยนะครับผมเพราะว่าระบบเกม Dragon Nest นะครับจะใช้เป็นคีย์บอร์ดบวกเมาส์นะครับใช้เมาส์ในการควบคุมทิศทางนะครับแล้วก็กดคลิกซ้ายคลิกขวาในการใช้ skill นะฮะ แล้วก็มีกลุ่มกระโดดนะครับก็เป็น spacebar นั่นเองนะครับผม ถัดมา interface ง่ายๆนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับทุกอาชีพนะครับก็จะมีตัวของ การ blink นะครับการกลิ้งเนาะซึ่งตัวเนี้ยนะฮะ มันจะช่วยเรื่อง อันนี้นะครับ blink ได้เคลื่อนที่ได้นะฮะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับซึ่งพอเราคุณใช้ skill นี้เสร็จนะครับคุณจะเป็นอมตะด้วยนั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง skill นะครับที่มีความสำคัญมากในการเล่น Dragon Nest นะครับ แล้วก็นะฮะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วไม่รู้นะครับว่าเฮ้ย skill ผมอยากเห็นเลขจังนะครับอันนี้ผมแนะนำนะว่า ให้ทุกคนทำตามนะครับเพราะว่าคุณจะได้เห็นเลข skill เวลา rotation skill เนี่ยมันจะเห็นนะครับก็ให้มาที่ตัว game setting นะครับแล้วเลือกเป็นตัว skill cooldown time ตัวนี้นะฮะมันก็จะขึ้นตัวเลข skill ให้เราเนี่ยเลข cooldown ให้เรานั่นเองนะครับอันนี้ก็ช่วยได้มากเลยนะฮะอันนี้นะครับถ้าสมมุติเราโดนมอนตบลอยนะครับให้เรากด AADD นะครับเพื่อกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นฐานนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะเวลา เล่นกับ เซิร์ฟคลาสสิกเนี่ยเพราะพวกนี้จำเป็นนะฮะเพราะว่าเราจะไม่มีตัว damage ที่จะไป support อะไรขนาดนั้นนะครับผม นะฮะอ่ะก็จะจบการฝึกพื้นฐานนะครับผม แล้วก็วิธีการเก็บเวลนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเก็บเวลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์เบื้องต้นให้เลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบก็สามารถเอาไปต่อยอดเพิ่มได้นั่นเองนะฮะ ช่วงนี้ก็เดินตาม quest ไปก่อนนะครับผม เดิน quest เหลืองอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ทีนี้นะครับมันจะมีตัว beginner guide ก็อย่าลืมทำกันด้วยนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันจะมี ประโยคคลาสสิกอยู่ฮะเดี๋ยวผมพาทำช่วงเริ่มต้นนะครับมาถึงเริ่มต้นเมืองนะครับให้พิมพ์คำว่า God Game Dragon Nest นะฮะซึ่งอยู่คู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับมาพิมพ์ไปเลยนะครับ God Game Dragon Nest พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นจดหมายมานะฮะ ขึ้นจดหมายเสร็จนะครับก็ให้เราหัวเราะอีกหนึ่งทีนะฮะอันนี้คือที่ทำในเมืองนะครับทำแค่2อันนี้ก่อน มันจะได้ตังมาทั้งหมด50เซนีนะครับต่อ1 quest ก็จะได้มา1โปรนะครับแต่ว่าตอน Open Beta เนี่ยเราก็ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะตอนนี้เดินตาม quest เหลืองเลยนะครับ ช่วงแรกมันนึกอะไรไม่ออกนะฮะเดินตาม quest เหลือง อย่างเดียวนะฮะ
My wounds are almost healed now. May the blessing of the gods.
แล้ว ก็วิธีการนะ ครับ
How are things going for you?
ซึ่ง patch นี้นะครับจะขออธิบายก่อนว่า
It's getting cold lately.
มันจะเป็น patch ที่เลเวล
Please remember to keep warm.
32 นะฮะ เลเวล 32 เนี่ยก็คือหมายความว่าช่วง 1-24 นะครับมันจะไม่เหมือนที่เซิร์ฟเวอร์ไทยตอนแรกๆนะฮะก็ให้เรา เดินเร็วเก็บเลเวลไปจนถึง 32 เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งฟาร์มไม่เสียเวลานะฮะก็วนที่ 32 ไปเลยนะครับมันจะได้ของดีด้วยแล้วก็ได้ของที่เอาไปหาเงินได้นะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าแจ่มว้าวมากๆนะครับผม ช่วงนี้ช่วงแรกก็จะเดิน quest นานหน่อยนะฮะ
What do you want?
เนี่ยก็ เวล 2 แล้วนะครับ
Magic is the art
ก็
ancient power.
อัพ skill ให้เรียบร้อยนะฮะ
Captivated by my beauty, are you?
นะครับแล้วก็ระหว่างทางนะฮะถ้าเราเห็น quest เหลืองนะครับถ้าเราเห็น quest เหลืองเนี่ยนะฮะก็ ให้เรา แหกไม่ใช่ quest เหลืองนะครับ quest ฟ้าเนี่ยก็ให้รับไปด้วยก็ได้นะครับมันช่วย บวกเลเวลให้บวก EXP ให้นิดหน่อยนะครับมันจะช่วย boost level ได้นะครับ แล้วก็หลายคนนะครับอาจจะไม่ชินเรื่องปุ่มนะฮะก็มีตัว Control Setting นะครับก็สามารถมาปรับเซตตัวไอ้นี่ให้ได้ด้วยนะฮะซึ่งตัวหลักๆนะครับก็จะมีตัว Quick Slot นะฮะก็จะเป็นสล็อตที่โชว์อยู่ณหน้าจอเรานะครับว่าเราอยากให้ตัวทั้ง 12 คีย์ของเราเนี่ยนะครับเป็นปุ่มอะไรเนี่ยก็สามารถมา manage ได้นะฮะและอีกหนึ่งตัวที่ต้องรู้นะครับก็จะมีทางด้านตัว map นะครับ map ก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะฮะว่า จะใช้เป็นตัวไหนนะครับอย่างผมถนัดเป็นเลข9เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะมี Quick Slot นะครับตัว Quick Slot เนี่ย คือนะฮะตัวแถบบาร์เรานะครับมันจะมีทั้งหมด2สล็อตนะฮะมี2สล็อตนะครับซึ่งเราสามารถเซตปุ่มไหนก็ได้นะครับให้มันกดเปลี่ยน Quick Slot อย่างของผมเป็นปุ่ม X นะครับพอเรากดปุ่ม X ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ไปลองปรับกันดูนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปนะฮะซึ่งวิธีการเก็บเลเวลเนี่ยนะครับผมจะแนะนำ เป็น stage ตามนี้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีไกด์ที่เร็วกว่านั้นนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ช่วง แรกๆนะครับเดิน
Seem really happy today.
quest ยาวๆเลยฮะไม่ต้องทำอะไรนะครับ
Getting cold lately.
ส่วน
Please remember to keep warm.
เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ คือปกตินะครับคนอาจจะไม่รู้นะว่าเอ้ยเราดู quest ยังไงนะครับให้ไปดูขวามือนะครับมันจะบอก quest อยู่ว่ามี quest ที่เราต้องทำนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมี achievement ให้ดูด้วยซึ่งความยากที่ผมแนะนำนะครับ จะแนะนำที่ตัวของ easy แล้วก็ normal นะฮะไม่แนะนำให้ไป hard หรือ master นะครับแต่ว่าถ้าใครที่มากับเพื่อนนะครับก็สามารถไปลง hard กับ master ได้นะครับแต่ว่าก็จะใช้เวลานานหน่อยซึ่งช่วงเก็บเวลแรกๆเนี่ยผมแนะนำว่า ให้เก็บที่ normal ดีกว่านะครับเพราะว่า FTG มันใช้เยอะก็จริงแหละนะฮะแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยมันสแปมเท่ากันอะ EXP มันจะได้เยอะกว่านะครับ ซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับ damage จะไม่ได้เวอร์มากนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้เล่นยากนิดนึงนะฮะ อาจจะต้องอดทนกันหน่อยนะครับ นะฮะสำหรับใครที่เคยเห็นโอ้ยปกติมันวิ่งได้เลยไม่ใช่เหรอตั้งแต่เลเวลแรกๆมันวิ่งได้เลยไม่ใช่เหรอนะฮะ ซึ่งผมบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับว่า มันยังไม่สามารถวิ่งได้นะครับในเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะฮะก็ อาจจะต้องลำบากนิดนึงนะครับ damage จะหนักหน่อยนะฮะให้อดทนกันไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามันคลาสสิกจริงๆนะฮะ พยายามอดทนนะครับ มาถึงห้องบอสนะครับ สังเกตนะครับว่าห้องบอสนะครับหลอดมันจะมีหลอดนะครับที่ชื่อว่าหลอดข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นหลอดสีเหลืองนะครับซึ่งหลอดตัวนี้มันจะเรียกว่าหลอด SA นะครับมันจะทำให้ บอสเนี่ยมีโอกาสกระตุกได้นะครับเนี่ยมันจะ กระตุกได้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูโอ้ย เนี่ยนะครับมันจะสามารถติดสตันได้นะครับตรงนี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นะฮะก็พยายาม manage ดีๆนะครับพยายามเลี้ยงหลอดหรือจริงๆเราสามารถทำลายหลอด SA ก็ได้นะครับผม แบบนี้ต้องขออภัยนะฮะฮาไปหน่อยนะฮะ ก็จะจบแล้วนะครับเนี่ยก็จะจบแล้ว1ดันนะครับซึ่ง EXP ที่ได้มันค่อนข้างจะเยอะนะครับมันจะต่างจากเซิร์ฟปกตินะฮะที่ทำ quest เหลืองและ level up นั่นเองนะครับ ก็จะกลับไปสู่ช่วง คลาสสิกแบบคลาสสิกจริงๆเลยนะทุกคนนะ นะครับเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราก็ไล่ส่ง quest นะครับแล้วก็ทำ quest เหลือง quest ฟ้าสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะมันจะได้ EXP เยอะมาก
It's getting cold lately.
เนี่ยได้มาเกือบ10 เปอร์นะครับเมื่อกี้เนาะ เราก็ส่ง quest นะครับ
What do you want? Not the brightest spark, are you?
อันเนี้ยเวล 4 แล้วนะฮะ
Captivated by my beauty,
แล้วก็ อีก
are you?
นะครับเดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะครับก็ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมไม่รู้ว่าตอน Open Beta เขาจะมีกล่อง Achievement Box มาให้หรือเปล่านะฮะก็จะมีนะครับทุกๆการเก็บเลเวลนะครับก็จะมี Achievement Box มาให้ด้วยนะฮะก็เปิดรับนะครับก็ได้ของดีอยู่นะทุกคนนะ เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดเก็บที่เลเวล4นะฮะ เก็บที่เลเวล4คุณจะได้สัตว์เลี้ยงมาด้วยนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถตั้งชื่อได้เลยนะครับซึ่งมันจะช่วยในการเก็บของของเรานะฮะแล้วก็เราได้สัตว์ขี่มาด้วยนะ ตัวนี้นะครับเราก็สามารถใช้สัตว์ขี่ได้นะครับนี่นะฮะ ก็ไว้ช่วยเพิ่มความเร็วในการวิ่งนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็จะมีตัว Convert Design ด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว Collection นะฮะ Collection ต่างๆที่ ได้พวก Attack นะครับอันนี้ก็ ดีนะครับก็จะมีตัว เซตของชุด cat นะฮะก็จะมีบวกค่าต่างๆนั่นเองนะฮะยิ่งมีเอาง่ายๆนะครับยิ่งมีชุด cat เยอะเท่าไหร่ยิ่งมีคอลเลกชันเยอะเท่าไหร่นะครับจะบวกตัวของ damage ได้เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยชุด cat ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ค่อนข้างที่จะ จำเป็นนะครับ อย่างเซตตัวเซต light weapon นะฮะก็ถ้าคุณใส่ครบ5เซตเนี่ยคุณก็จะได้คอลเลกชัน1คอลเลกชันนะฮะก็จะมี reward ให้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นระบบใหม่นะฮะที่เอามาช่วย boost พวกเรื่องของ damage นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะก็จะมีทางด้าน title นะครับ title ตัวนี้ก็จะมีบวกนะครับตัวของ damage นะครับแล้วก็ฉายานะฮะก็จะมีตัวของ ability นะครับตัวของให้ดูนะครับทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็น cover มันจะมีอยู่2ช่องใช่ไหมทุกคนถ้าช่องซ้ายนะครับก็จะเป็นแค่ชื่ออย่างเดียวแต่ช่องขวา นะครับก็จะได้ตัวของ stat มาด้วยนะฮะ หลักๆการเล่นก็ประมาณนี้นะครับส่วนของที่ใช้นะครับก็แนะนำว่าช่วงแรกๆนะครับก็ให้หาของเขียวเนี่ยใช้ไปก่อนนะครับหาของเขียวตีสักบวก6นะครับ NPC ตีบวกก็จะเป็น NPC ลุงตีบวกนะครับ blacksmith ทุกเมืองนะฮะ ที่ผมแนะนำว่าทำไมถึงต้องตีสีเขียวนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม
My fingers are aching again.
เพราะว่าของเขียวนะฮะ
Darn this old body.
ช่วงแรกๆนะครับมันจะไม่เสียหินนั่นเองนะ ฮะ
Ask and you shall be given,
มันจะไม่เสียหินนะแล้วมันจะได้ พวก
after you pay up, that is.
เราจะเอาค่าตีบวกนะครับมาบวกเลือดบวกอะไรพวกนี้นะครับทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นเนาะซึ่งมันสามารถบวกได้ถึงบวก6นะฮะก่อนที่จะเริ่มใช้การแตกนะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้ตีที่บวก6พอนะครับคุณก็สามารถเล่นได้ ยาวๆจนถึง
Come back soon.
เลเวล32นะครับแล้วค่อยไปเปลี่ยนของทีเดียวนะครับเพราะว่าของนะครับนะ patch 32 ที่เป็น
What can I do for you, young adventurer?
end game นะตอนนี้นะฮะอ้าว ไม่ดูไม่ได้
Come on, you know it.
จะเป็นเซต เซอร์ เบรัสนั่นเองนะครับก็
I'm the best blacksmith in Legendia.
ต้องรอนะฮะจะเป็นเซตนี้นะครับเซตเซอร์เบรัสเซตนี้นะครับก็ต้องไปลงเซอร์เบรัสเนสนะฮะก็จะได้ของมานะครับส่วนระบบอีกหนึ่งระบบนะฮะก็จะคงเป็นระบบ prefix suffix นะครับก็จะต้องทำพวก prefix อะไรพวกนี้นะครับทำ suffix ให้มันบวกพวก destruction อะไรพวกนี้นะครับบวกพวก magic อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสที่ จะตี damage แรงขึ้นนะครับตัว suffix ตัวนี้พวกของฟาร์มตัวนี้นะฮะก็จะมีราคานะครับก็สามารถเอามาขายเพื่อเอามาหาเงินในเกมได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์คร่าวๆนะครับสำหรับ Dragon Nest Classic เซิร์ฟ Global นะครับเดี๋ยวจะมีเซิร์ฟเวอร์ทางด้าน ระบบภาษาไทยมานะครับเพราะว่าทางเซิร์ฟเองเนี่ยก็รองรับภาษาไทยนะครับแต่ว่าในช่วง Closed Beta นะครับตัวระบบภาษาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับก็รอเล่นตอน Open Beta นะครับก็คิดว่าระบบภาษาไทยเนี่ยน่าจะสมบูรณ์นะครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์เบื้องต้นนะครับสำหรับทางด้าน Dragon Nest Classic นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับส่วนนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ